ตรงนี้วิวสวยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้วิวสวยจริงๆนะฮะ สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมครับ APP MODERN นะครับทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมา ดูวิวสุดสวยของห้วยพันหมและนาปังนะครับ สถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นโอเอซิส <laughs> นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวไปชมวิวสุดสวยของห้วยพันหมกับนาปังนะครับว่า ไม่มีหรอกครับว่า ควันรถหรืออะไรเนี่ยสวยจริงๆครับสถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นโอโซนเลยก็ได้ครับ อากาศก็ดีครับ วิวสวย ตอนเช้ามีนาปังให้ดู ครับพร้อมๆกับไร่วัวเลยนะฮะ นี่ครับวัว ครับโอเค เดี๋ยวรอไปชมวิว ตอนเช้าที่หน้าอบต.เลยแล้วกันนะครับ ครับก็ ใครที่ดูอยู่ก็ อาจจะสงสัยว่าถ่ายทำไมหรืออะไรยังไงนะ ผมจะชี้แจงแถลงไขเลยตอนนี้เลยแล้วกันนะก็มันสวยจริงๆนะครับ ฝุ่นควันรถก็ไม่มีหรอกครับ ฝุ่น PM 2.5 ก็ไม่มีควันรถก็ไม่มีครับ นั่นแหละครับก็ นั่นแหละ อากาศมันดีจริงๆครับตอนเช้าน่ะ ก็ความสวยความงามของวิวข้างห้วยพันหมบ้านเหล่ามะเขียวตำบลกุดกุงอำเภอคำเขื่อนแก้วก็สวยงามจริงๆนะฮะ นั่นแหละก็ไม่อยากจะบอกชมไปเลย มันสวยงามจริงๆนะครับเนี่ยตอนเช้าเวลา6 โมงกว่า7 โมงเนี่ย นั่นแหละครับก็มันสวยงามจริงๆนะไม่อยากจะบอกนะตอนพระอาทิตย์ขึ้น อากาศสดชื่นแจ่มใสดีนะฮะ นั่นแหละ นี่ครับ ก็ออกมาจากป่าเป็นที่เรียบร้อย มาจากป่าเป็นที่เรียบร้อยก็อากาศดีครับ อากาศโคตรดีนะฮะ พร้อมกับไร่วัวนะฮะ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ ตอนเช้าประมาณสัก6 โมงนะฮะเดี๋ยวจะมีสวยงามกว่านี้อีกครับ สถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นโอเอซิสเลยก็ได้ เป็นโอโซนเลยก็ได้ นี่ครับนาปังครับ แล้วจะมีพระอาทิตย์ขึ้นอย่างสวยเลยนะฮะ นี่ นาปรัง วิวสวยไหม นี่นาปรังอยู่ ข้างถนนนะครับ ข้างห้วยพันหมเลยนะฮะ นี่ ความสวยความงามของพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ดูมีต้นไม้มีอะไรโอ้โหโคตรสวยเลยนะ ดูวิวครับ ครับโอเคก็จะ พาดูไปเรื่อยๆนะฮะ ความสวยความงาม ฝั่งนี้ก็ เขื่อนห้วยพันหมนะครับ ครับนั่นนะครับก็ รอดูนาปังหรือวิวพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนู้นเลยครับฝั่งนู้น ครับตอนนี้ก็ เลยหน้าอบต.มาแล้วนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นนะฮะ ครับความสวยความงาม ตอนเช้าๆอากาศดีๆนะครับ พาทุกคนมาดู มาชมมาดูวิวสวยๆนะครับ นั่นแหละครับอากาศ สดชื่นดีนะครับ ถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ วิวสวยๆนะครับ ครับไม่มีหรอกครับไอ ฝุ่น PM 2.5 หรือควันรถครับนั่นแหละครับ นี่แหละเป็นโอโซนที่ดีที่สุดแล้วครับตอนนี้ นั่นแหละครับ ดูเลย นั่นแหละครับก็ สวย สดชื่นนะครับ อากาศแจ่มใส สดชื่น โอเคนะครับก็ไม่เดี๋ยวไปดูที่เป็นโอโซนจริงๆหรือเป็นโอเอซิสเนี่ยแหละครับเป็นสถานที่ที่เป็นโอเอซิส ของตำบลกุดกุงนะครับ นั่นแหละครับไม่ได้อวยอะไร <laughs> แต่มันเป็นโอเอซิสจริงๆอ่ะ ประปาอะไรก็มาเอาจากน้ำตรงนี้ไปใช้นะครับ อ๋อนั่นแหละครับ ดูความสวยความงามซะก่อน สดชื่นไหมล่ะครับ นั่นแหละครับก็ เดี๋ยวไปดูที่นาปังเลยครับอากาศนะครับ ผมว่าอากาศตอนนี้ก็ดีครับ ทำได้ว่าสดชื่นเลยก็ได้ครับสดชื่นนะ ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ นั่นแหละครับก็ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่าอากาศมันดีจริงๆ ครับก็ไปดูที่นาปังเลยนะครับ นี่ครับตรงนี้วิวสวยครับตรงนี้ครับ ตรงนี้วิวสวยจริงๆนะฮะ นี่ ดูความสวยนะครับวิวสวยๆนะครับ ตรงนี้นะสวยสุดนะครับ สุดแจ่มนะครับ ครับโอเค ก็ ไป เดินต่อ <laughs> ครับก็มาถึงที่สูบน้ำชลประทานเข้าบ้านกุดกุงนะครับ นะครับก็ ฝั่งนู้นก็สวยงามพอสมควรนะครับฝั่งนี้เลย ที่สูบน้ำชลประทานกุดกุงก็สวยงาม แล้วเราก็มาถึงนาปังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นั่นแหละครับก็ จะพาชมเลยว่าความสวยความงามของนาปังไง โอเอซิส โอเอซิสโอโซนนะครับ นั่นแหละครับไปชมไปดูนาปรังที่จะยาวไปถึงนู้นเลยนะครับอีกประมาณ1 กิโล เดี๋ยวผมถ่ายไปช่วงๆไป โอเคครับ สวยไป สวยแล้วก็ ฝั่งนู้นก็จะเป็น เขื่อนห้วยพันหมนะครับ นั่นแหละครับ นี่ห้วยพันหม ความสวยความงาม ฝั่งนี้จะเป็นนาปังนะครับ สวย เอ๊ะมันมีต้นยูคามาบังด้วยวะ โอ้ย <laughs> นั่นแหละครับความสวย โอ้ยวิวอย่างสุดสวยนะครับตรงนี้ ผมอยากเดินลงไปถ่ายซะเหลือเกิน แต่ว่าผมไล่วัวอยู่นะครับ ผมขอถ่ายแค่ข้างทางนี่แหละ สถานที่ที่เป็นโอโซน โอเอซิส อากาศสดชื่นแจ่มใส ไม่มีควันรถไม่มีฝุ่น PM 2.5 ครับ นี่แหละครับ สุดสวยนะครับ โอเคครับ โอเค ก็ นี่ครับบรรยากาศสุดสวยนะครับ สดชื่นแจ่มใสสองข้างทาง สองข้างทางริมห้วยพันหมนะครับ นั่นแหละครับ ความสวยความงามครับของนาปรัง ครับก็พร้อมกับไร่บัว ไป คอนเทนต์นี้พาทุกคนมาดูวิวสวยๆสถานที่ที่เป็นโอโซนโอเอซิสนะครับ นั่นแหละครับก็ คอนเทนต์นี้อาจจะไม่มีใครคิดหรอก ครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ ก็ไม่อยากจะบอกนะครับโอ้ ใจมันห้ามไม่ได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับ นะครับก็ โอโซนนี้ สวยงามพอสมควรนะครับ ครับ นะครับ พอถึงประมาณอีกสักไม่ถึงเมษาผมจะพาทุกคน มาดูที่เล่นน้ำนะครับ คลายร้อน คอนเทนต์ต่อไปที่เล่นน้ำคลายร้อนตอนนี้ยังไม่ร้อนยังหนาวอยู่ นั่นแหละครับก็สวยงามพอสมควรนะครับ โอเคครับมาถึงตรงนี้จนได้นะครับ ตรงนี้แหละผมว่าสวยที่สุดแล้ว นาปัง โอ้นะครับโอ้โหนี่ก้านาปังนะครับยังไม่ดำเลยตัวนี้ ดำนานะครับหรือปักต้นข้าวนั่นแหละครับ นี่ครับความสวยครับ ตรงนี้นะครับความสวยสุดยอดครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายไปดูตรงนู้นเลยนู่นไกลๆนู้น ถึงตรงนู้นเลยนะครับ นั่นแหละครับก็ ไป ดูกันไปเลย อากาศสดชื่นแจ่มใสนะครับ โอโซน สถานที่ที่เป็นโอโซนหรือโอเอซิสนะครับก็800นะครับ นั่นแหละครับก็มีนกมีอะไรด้วย ไปแล้วนะครับ อากาศสดชื่นแจ่มใสสองข้างทางริมห้วยพันหมนะครับ โอเคมีวัวให้ดู นะครับ ครับพอมาถึงฝั่งนี้ก็จะเห็นนาปังอีกแล้วครับ ตรงนี้ไม่ได้ทำนาปังครับไร่นี้ ไม่รู้ว่าเจ้าของไม่ทำหรือเปล่าเดี๋ยวไปดู นั่นแหละครับก็ สถานที่ที่เป็นโอโซนโอเอซิส สวยงาม <laughs> ก็ไม่อยากจะบอกนะครับว่ามันสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายถึงตรง ไร่วัวลงไปนู่นเลย เอ้ยไม่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะจบคลิปแค่ตรงนี้แหละครับนั่นแหละ ก็ นั่นแหละครับก็ <laughs> ช่วยๆติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง APP MODERN ด้วยนะครับ เพื่อผมทำคลิปต่อๆไปครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วย <laughs> นั่นแหละ พามาดูนี่คือ อากาศมันสดชื่นแจ่มใสจริงๆไม่ได้อวยอะไรหรอกครับก็ จริงๆนะครับอากาศสดชื่นแจ่มใสจริงๆไม่เชื่อก็ลองมาดูครับตอนเช้าๆนะขี่รถรอบเขื่อนไอ้ห้วยพันหมดูนะครับว่า อากาศน่ะดีขนาดไหนนะ มันจะเป็นทางขี่รถจักรยานยนต์นี่แหละ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ขี่รอบๆดูหรือรถกระบะรถอะไรก็ได้ขี่รอบๆดู อากาศสดชื่นจริงๆหายใจโล่งนะครับ นั่นแหละครับ ก็ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง APP MODERN ด้วยนะครับเพื่อผมเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ เจอกันใหม่คลิปเร็วๆหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ